สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับครัวคุณเปิ้ลอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูปักใต้กัน เป็นเมนูหาทานยากค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ อันดับแรกเลยเราต้องมีเครื่องในหมูนะคะ เราจะเตรียมเครื่องในหมูโดยการนำไปต้มก่อนนะคะ ในนี้จะมีกระเพาะหมูนะคะ แล้วก็เซี่ยงจี้ ไปต้มให้สุกเรียบร้อย แล้วก็นำลงมาผัดกับกระเทียมกับน้ำมันพืชแบบนี้เลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก็ทิ้งไว้ให้เขาเดือดนิดนึงค่ะ ให้ ให้ร้อนระอุใหม่อีกสักรอบหนึ่งนะคะ พอระอุได้ที่แล้วนะคะ เราก็เติมน้ำมันหอยลงไปค่ะ สักช้อนโต๊ะหนึ่งนะคะ ทั้งนี้ก็ดูที่ปริมาณของตัวเนื้อสัตว์ของเราด้วยนะคะ ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ไม่รอช้านะคะ เราก็เติมซีอิ๊วขาวนะคะ ตามลงไปนะคะ จะสังเกตได้ว่าในหม้อนั้นจะมีพริกนะคะ เราก็ใส่ไปสัก สามสี่ เม็ดนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็โรยลงไปได้เลยค่ะ พริกไทยดำพระเอกของเรา ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ ยิ่งเยอะยิ่งหอมนะคะ แต่บางท่านอาจจะไม่ชอบก็ลดปริมาณลงนะคะ ก็คลุกเคล้าผัดคลุกเคล้าให้สุกโดยทั่วกันนะคะ ผัดให้มีกลิ่นหอมสักระยะหนึ่งนะคะ ผัดให้เข้ากันเลย มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วล่ะค่ะ เราก็จะมาเติมกระเทียมเจียวนะคะ เพิ่มความหอมเข้าไปอีก ทวีคูณความหอมเข้าไปอีกนะคะ เย่ ขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ เราจะตักเสิร์ฟแล้วนะคะ เมนูนี้ชื่อว่าเครื่องในหมูผัดพริกไทยดำนะคะ เมนูนี้เป็นเมนูของทางปากใต้เขานะคะ จะเห็นได้ว่าเครื่องอ่ะจะเด็ดๆทางนั้นเลย ทั้งตัวพริกไทยดำตัวกระเทียมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เมนูนี้หาทานได้ยากนะคะ ตามท้องตลาด ถ้าเกิดอยากทานต้องทำทานเองที่บ้านนะคะ ก็ลองเอาไปปรับใช้ดูนะคะ ว่าวิธีของทางครัวคุณเปิ้ลเนี่ยที่มาทำให้เพื่อนๆดูจะอร่อยแค่ไหนนะคะ ลองไปปรับตามรสมือของแม่บ้านแต่ละบ้านได้เลยนะคะ เมนูปักใต้วันนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หน้าตาน่าทานไหมคะ สำหรับคนที่ชอบทานเครื่องในหมูนี่ต้องตัวนี้เลยค่ะ จานนี้เลย แนะนำเลยนะคะ สุดท้ายนี้ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ ฝากติดตามช่องด้วยค่ะ